จะได้ครับ
ดูคลิปใน YouTube ได้ครับแปะลิงก์ไว้ให้หน้าโปรไฟล์เขาแล้ว
เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ช่องผมครับ แล้วก็ มันจะมีลิงก์ YouTube อยู่ครับ
เดี๋ยว
น็อกน็อก
หมายถึงเราหรือมัน
มันจะมีลิงก์ YouTube อยู่ครับ ลองเข้าไปดูได้ครับ ผมสอนทำ skin ทองไว้ในนั้นแล้วครับ
หัวแตก
ยำกระหม่อม
หนี เจ็ดจ้า ว้า
หมูหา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 
อูตังนี้น่า ดีออปติมัมไพล โอ้ยไอ้โง่ดีออ
Enemy spotted.
เย้เก อะไรวะน่ะ
ว้าวพี่เป็นโคตรเก่งเลยพี่โอมตบมือให้เลยแปะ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 
โคตรจริงใจ พี่ระวังปืน3
เหี้ย
2 1ปังเออ
ยังไม่ตาย
แล้วผมโดนยิงแล้วผมโดนยิง อะไรอ่ะ
ยิงใครอ่ะ คิดดีๆนะเพื่อนกูสไนนะเพื่อนคิดดีๆนะ
บนเรือใช่ป่ะพี่มิน พี่มินมันอยู่บนเรือใช่ไหม
ลองหัวแตกนะ เรือทอง
หักหลักแหล่ โอ้จังวะ
ระวังตรงสะพานพี่
โอ้ยพี่มินตรงเรือ
เรือไหนวะ
เรือไหนวะไอ้แม่เย็ด
เอาพี่ ดีใจเลยพี่โดนยิงอ้าว
เอาแม่งตายแล้วนี่หว่า เย็ดเจ้แล้วกูทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
Weapon here.
อ้าว
แล้วบทจะเงียบก็พากัน
เฮ้ยอยากเห็นคนดูพี่ขึ้นถึงหมื่น คนที่เขาเป็นสตรีมเมอร์ช่องใหญ่ๆเขายังทำไม่ได้เลยครับ โดนนะโดนนะโดนนะ
แตกก็แตก
ปล่อยเอ้ยรถจะพังรถจะพัง
จะหนีสิเฮ้ย
The safe zone is shifting.
เฮ้ยมันลงรถมันลงรถสวย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย เขาเอาเรื่องจัดจัด
เฮ้ย ไปดีกว่า
โอ้ยเหี้ยเอ้ย จะตามไว้ ตัวพังไง
เรือไหนวะไอ้แม่เย็ดเอาแม่งตายแล้วนี่หว่า
เอาพี่ ดีใจเลยพี่โดนยิงอ้าว
เย็ดเจ้แล้วกูทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
Weapon here.
อ้าว
แล้วบทจะเงียบก็พากัน
เฮ้ยอยากเห็นคนดูพี่ขึ้นถึงหมื่น คนที่เขาเป็นสตรีมเมอร์ช่องใหญ่ๆเขายังทำไม่ได้เลยครับ โดนนะโดนนะโดนนะ
แตกก็แตก
ปล่อยเอ้ยรถจะพังรถจะพัง
จะหนีสิเฮ้ย
The safe zone is shifting.
เฮ้ยมันลงรถมันลงรถสวย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย เขาเอาเรื่องจัดจัด
เฮ้ย ไปดีกว่า
โอ้ยเหี้ยเอ้ย จะตามไว้ ตัวพังไง
กระจกวิเศษ
เจ๋ง
อะไรนะ
สภาพ
ใช่เพราะแก๊สแม่ง
Enemy hit.
เฮ้ยมันบานเลยนะเว้ยเฮ้ย
บานเลยเหรอพี่ ขนาดไหนนะ
ใช่
โอ้พี่โอ๊ตเฮียพี่พูดตรงนี้พี่หันตูดมาดูดิ
Taking hits.
คนละบานเว้ย
Down.
สวยเนี่ย
Using a bandage.
นักรบเขาไม่ใช้ยากันหรอกพี่
นักรบไม่ใช้ยา เออ ล็อก
Enemy hit.
หรือซ้ำศพด้วยหรือหยาม
ไม่ฮะ
บอกกันเนี่ยมือที่สามเลย มือที่สาม ทำไมจะไม่ทันวะพี่
ก็แตก
โอ้โหจะตีหนึ่งพอดีด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
ผมมาแล้วเนี่ย ผมมาแล้วเนี่ย
จะน็อกจะน็อกจะน็อก
ผมเข้าไปชิดมันแล้วเนี่ย
ตัวหมอมันจะน็อก
อ้อมผมอ้อมผมอ้อมผมอ้อมอยู่อ้อมอยู่อ้อม
แล้วพี่ออกไส้แล้วพี่ออกไส้
เดี๋ยวเจาะไอ้บอลให้
อยู่หลังบ้าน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 
อุ้ยตัวแกน็อกตัวแกน็อก
น็อกตรงนี้น็อกตรงนี้น็อก อุ้ยหลังหลังอุ้ยหลังผมเข้า
หมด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 
หลังหลังหลังนี่อีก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 นี่
Triple kill.
โอ้ยสวย อุ้ยเหี้ย
เออ เอาว่ะ
Weapon here.
เหี้ยขนตูดลุก จริง
ยังมีใครได้ยินกูปะเนี่ย
อะไรอะไรคิวอะไร
Weapon here.
เนี่ยแม่งกูบอกหลังเข้าหลังเข้าไม่มีใครสนใจกูเลยกู โดนยิงอยู่คนเดียว
Weapon here.
ไอ้วดเว้าอีสานแหน่อุ้ยคน อีสานก็จริงครับแต่เว้าอีสานไม่เป็นครับ
Weapon here.
sorry หลายๆด้วย ที่กระตือก
อีกระป๋อม อีกระตือกู ไอ้เหี้ยแม่งมามุกแรก
Enemy spotted. Enemy hit. Enemy spotted.
เนี่ยสามหน่อเลย
Zone has been redefined.
โอ้ยเจ็บ
ล็อกหนึ่ง
Wicked sick!
เอา
ป่ามาทำไมเนี่ยพี่ ป้อมปืนป้อมปืนป้อมปืน อัดในควันเลยไม่ก็โดน
น็อกน็อกน็อก
ไม่โดนไม่อัดไปในควันหลายกระบอกขนาดเนี้ยถ้ายิงไม่โดนด่าพ่อแล้ว
Godlike!
ก็เกินไปจริง ถ้าไม่เอามันไม่ได้เลยอ่ะกดเข้าไปสักเฮ้ยมีใครยิง snipe เปล่าวะ
อยู่ข้างบน
บนหัวผมบนหัว
สวนมาแล้ว
Using a bandage.
ชุบเพื่อนด้วยนะM4 ไอ้นี่แต่งโคตรบ้าเลย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ตายไหมตายไหมตายไหมยังไม่ตายยังไม่ตายแล้วเขาเดินต่อไป
เอาไปดิ
มันเข้าวงเนี่ยเดี๋ยวก็เกม เงินเยอะก็
แล้วเขารวยไงเขาตังค์เยอะ
Loadout airdrop incoming.
รัฐแม่งให้เยอะไอ้เหี้ยแม่งแดกภาษีทุกวัน แต่แม่งทุกคนกับ
The safe zone is shifting.
กำลังไปเพื่อน
ไหน ที่ไหนภาษี แล้ว
ฆ่าเพื่อนฆ่ากำลังไป
Enemy Enemy hit.
เนาะ
สวยสวยสวยมีโดดใหม่ตัว
แต่การแต่งปืนของไอ้นี่มันโคตรกาวเลย อยากเปลี่ยนปืน แล้ววิ่งใส่แม่งเลยพี่
เรียบร้อยโอเค กูเอา loadout ผิดอันด้วย
ปืน
ทีนี้
Weapon here.
ปืนช็อตที่ไหน
แทนที่จะเอา P90 กูหยิบ VSS อีกอันมาเฉยเลย
Weapon here.
โอ้ยอย่าหาทำ
วีเอสผมเอาระยะใกล้เลยระยะไกลไม่เอาอุ้ยหลังว่ะ
Satellite scan in progress.
VSS กูไม่ได้เซตให้แบบยิงระยะประชิดได้ไง
Enemy spotted.
ผมยิงไกลไม่ได้แล้วพี่วีเอสผมยิงได้แค่ใกล้อะ อุ้ย หัวแตก หัวแตกขาไปไหนอะ พี่ ได้เหี้ย เนาะเนาะ ข้ามพี่กูข้ามไปนู่น พี่กู
The safe zone has been redefined.
พี่กูเกือบรอดแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพี่กูจบแล้วไอ้เกือบรอดแล้วเมื่อกี้
Weapon here.
ไม่เอาเดี๋ยวพี่อย่าไป
มันหัวแบบ
Enemy spotted.
เฮ้ยพี่ข้างในข้างในเยอะเลยระวังนะ อุ้ยเชี่ยวแม่งใครยิงกูวะ
Enemy spotted. The safe zone is shifting.
อุ้ยเชี่ยกระสุน หมด ผมยาก่อน
Healing beacon deployed.
ข้างในอย่างเยอะ
ข้างในลืมเลยนะบอกไว้ก่อน
ใช่อยู่เป็นตี้เลยข้างใน เก็บได้ตัวหนึ่ง
Enemy spotted.
น้องสองน้องสอง
Enemy spotted.
เฮ้ยแค่มันกระสุนหมด
สังเกตลองดูอะไรอ่ะ
เฮ้ยกระสุนหมด
Target eliminated.
หมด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 
ล่วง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  ดีได้ไอ้เหี้ยนะสุดท้ายยิงโดนช่วยไปดิวไว้พอดี
โอ้ ย่อโอ้ยพี่โอ้โหพี่ เหี้ยพี่แม่งสุดยอดเหี้ยพี่
ข้างในยังมีอีกปะข้างในยังมีใช่ไหมมันยิงพี่อยู่อ่ะ
ดิวไอ้เหี้ยพี่ เหี้ยผมขอบคุณพี่พี่หันตูดไปเนี่ย
ในเขาในเขามันลงในเขามันลงในเขา
อือหือไม่นก
ตายเหี้ยเรียบร้อยพี่
ตรงกำแพงตรงกำแพง เกาะละเกาะระเบิดหมดแล้วว่ะ
ตาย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  เออเออ ตายเลยตายเลยตายเลยตาย
The safe zone has been redefined.
บนเขาลืมเลย
UAV support called in.
เฮ้ยมันมาแล้ว
เออ
The safe zone is shifting.
พี่สไตล์พาร์ทคืออะไรเหรอครับน่ะ ตอนเอาให้ดูก็ไม่อยู่
โอ้ย เจโรอย่าเพิ่งวนตอนนี้ดิฮัลโหล
Enemy spotted.
แค่ตอนนี้ดิ ปิดเจโรก่อนแค่แม่งเจโรลวนแล้ว
ใช่ไหม เออต้องดันเข้าวงกันด้วยเนี่ย
ไอ้บนหัวกูลอยเลยว่ะพี่ บนหัวผม
ก่อแตก ก่อแตก
Double kill.
ก่อทองด้วยว่ะ
แม่งผมแม่ง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเจโรแม่งเล่นกับพี่โอ๊ตบางช่วง
อย่าเอ้ยแล้วคนอื่นมึงไม่ยิงว่า
น้ำเสียเลย
จะเอากูให้ได้ด้วย
มันอยู่บนหัว
โอ้ยพี่มึงยักมึง
The safe zone has been redefined.
ไอ้ที่ทำไมกระตุกจังวะ โอ้โหเหี้ยกูว่าแล้ว
ลงมาดิ
The safe zone is shifting.
จบแล้ว แม่งยังจะชุบกันอีก โอ้ยแม่ง แกเป็นเรื่องเกินแล้ว
Satellite scan in progress. Spotted.
ตัวนี้ต้องจัดแล้ว
เจ็บ เกาะแตกแล้วด้วย
ใช่เหรอเพื่อน
เกาะแตกแล้วด้วยเห็นจะบอกแค่นั้นเลย
ก่อแตกแย่เหรอ ก่อเต็มเลยนะ
ไม่ผมยิงบนล่มมาเกาะแตกแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วกูโดนคาตานะเหล่าไง ไอ้อย่างเหี้ยเลย
Enemy hit.
เรียบร้อยแต่วงอะ แต่วง
Enemy squad wiped out.
แต่วงแล้ว
ยอมตายวงเว้ย เหลือเชื่อ
สรุปเอากูคนเดียวแล้วก็ตายวงไป ดีมาก
มันบอกว่ามันจะลากพี่ไปด้วยไงประเด็นน่ะ
ไอ้เหี้ยเร็วชิบหาย